ศิวาลัยบ้านโพ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะโซนหน้าสวน พื้นที่ หกสิบ ตารางวาในราคา สาม ล้านต้นๆ สามนอน สองน้ำ สองที่จอดรถ แถมหลังคาโรงรถให้ด้วยนะ พื้นที่บริเวณรอบบ้านทางโครงการเขาจัดสวนให้แบบนี้เลย มาดูพื้นที่ข้างบ้านกัน พื้นที่ค่อนข้างเยอะ สามารถต่อเติมเพิ่มก็ได้ พื้นที่โซนหลังบ้านก็เช่นกัน กว้างมาก สามารถต่อเติมเป็นห้องครัว บริเวณพื้นที่รอบบ้านสามารถจัดสวนทำเป็นสวนครัวเล็กๆ ปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้นะ มาต่อกันที่ภายในบ้านกันบ้าง ที่นี่ให้กระจกบานใหญ่เขียวตัดแสง ด้านในโปร่งโล่ง เพดานสูง สาม เมตร แถมดอกฝ้าหลุมให้ด้วย มาดูห้องนอน master bedroom มีหน้าต่างให้บานใหญ่แบบนี้เลย แถมผ้าม่านให้ด้วยนะ สามารถเลือกสีได้ ห้องน้ำในห้องนอน master ก็กว้างมาก แยกโซนเปียกโซนแห้ง สุขภัณฑ์คอสโต้ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สอง มีขนาดใหญ่ วางเตียง king size ได้สบาย และห้องนอนที่สาม ขนาดเท่าๆกัน ข้อดีของที่นี่เขามีประตูกั้นโซนครัวมาให้ด้วย ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มด้านนอก ถัดมาจะเป็นห้องน้ำที่สอง ก็กว้างเหมือนกัน หรือใครที่ชอบออกกำลังกาย ทางโครงการเรามีทางวิ่งและสวนสาธารณะให้อีกด้วย สนามเด็กเล่นครบขนาดนี้ มาจองกันเยอะๆนะคะ